มื้อนี้เฮามาเปิดวงใจเกินร้อยฤดูกาลที่ 8 ที่บ้านโนนสะแบงนะคะ สายหมอลำตามมาค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปสนุกๆด้วยกันค่ะ
ป๋าเมียมาเลย
ส่วนไหมผู้ชายทหารเรื่องเมียอยู่ข้างกายบ่ได้มานำหมู่บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อบาปจำสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิว่านินทา รอทำไหนน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าไอ้ทันยามเดินสู่หัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาพวกให้อายเป็นเบาสายตาเชิญอายไปนะเด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้อ อ้าวป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องละว่ามันใช่อย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มันเลยสิทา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 ได้เอ้ยเฝ้าไปป๋าเมียมา ขอเสียงพี่น้องหน้าหาดนะจ้า ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป๋าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้เอ้ยเอาไปป๋าเมียมา พี่ทาอย่าทำจังสี พี่ทาอย่าทำจังสีฮักอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอายใส่แท้แม่นบ่นอสิกล้าเป็นบ่ละคำขอเอาไว้ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่ป่าเมียมาเลยอย่ารอสาฟ้าวป่าเมียมา เลือกเด้ออาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
เรายังอยู่กันที่
ขอบคุณค่ะ
ลูกทุ่งช่วงแรก